มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ส่องเลขเด็ดท้าวเวสอภิวรรณแน่นสำนักหมอดูเทวดาหลังมีคนขอพร จนถูกรางวัลใหญ่ พร้อมเสี่ยงทายเลขชุดทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัว 28 ธันวาคม 2565 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สำนักหมอดูเทวดา ริมถนนบ้านค่ายบ้านบึงตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พบว่ามีรถจอดเป็นแถวยาวหลายสิบคันนะคะ ภายในสำนักพบประชาชนนับร้อยคนแห่กันมารอคิวขอพร แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดไปเสี่ยงดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่วนใหญ่จะนำเครื่องสักการะมาถวายท้าวเวสอภิวรรณหลังทราบข่าวว่ามีคนบนบานแล้วก็ได้โชคลาภค่ะ นายนิรุตลำดับวงหรือว่าหมอดูเทวดากล่าวว่าวันนี้จะมีการเสี่ยงทายเลข 3 ตัว 2 ตัว โดยจะคัดเลือกจากผู้ที่ศรัทธา 5 คนมาจับลูกปิงปอง ตัวเลขที่เตรียมเอาไว้ทั้งหมด 5 หมายเลข โดยจะเป็นเลข 2 ชุดมี 3 ตัวกับ 2 ตัว จากนั้นจะมอบตัวเลขเอาไปเสี่ยงดวงขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน และก็ตามแต่โชควาสนาปรากฏว่าได้เป็นเลข 498 แล้วก็ 50 นางสาวส้มและเพื่อนซึ่งเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งได้นำพานพุ่มมาถวายหมอดูเทวดานะคะ บอกว่าตนเองได้อธิษฐานที่บ้านพักจนฝันเห็นหมอดูเทวดานั่งสมาธิ จึงนำเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์มาตีเป็นเลขเด็ดปรากฏว่าถูก 3 ตัวตรง ดีใจมากเพราะไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้มาก่อน วันนี้ชวนเพื่อนๆนำบายศรีแล้วก็เครื่องเซ่นมาถวายปู่เวสอภิวรรณและถือเป็นการแก้บนที่ได้โชคใหญ่ด้วยค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ